เหรียญสวยมากๆ และงดงามเข้มขลังเหรียญนี้นะครับ ด้วยบารมีขององค์เกจินะครับ องค์บูรพาจารย์หลวงปู่คง ทิติปัญโยวัดตะคร้อนะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญนี้ขึ้นมา เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ที่หายากและนิยมเล่นหากันมากๆนะครับ ทั้งในพื้นที่และก็ทั่วประเทศนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ นั่งบนโต๊ะขาสิงนะครับ ในท่านั่งขัดสมาธินะครับ จะรึกข้อความนะครับ จะหลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ วัดตะคร้ออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ด้านบนองค์หลวงพ่อปรากฏยันอยู่นะครับ แล้วก็ปรากฏยันอยู่อีกด้านล่างใต้โต๊ะขาสิงนั้นนะครับ แล้วก็ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ มียันอยู่ปรากฏอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับ งดงามมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับ เห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจน เห็นความเก่าและความคลาสสิกและความคมชัดนะครับ มากๆ และก็งดงามเข้มขลังด้วยบารมี